สวัสดีครับ วันนี้ Mindphp จะมานำเสนอในเรื่องของว่า Gemini คืออะไร อัปเดตล่าสุดมีอะไรบ้าง ซึ่ง Gemini นะครับ ถือเป็น generative AI ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ครับ ก่อนอื่นเลยเราจะมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าตัว Gemini คืออะไรครับ Gemini นะครับ เป็นตระกูลโมเดลภาษาขนาดใหญ่นะครับ หรือก็คือ Large Language Model นะครับ ที่พัฒนาโดยตัวของ Google AI ครับ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปรียบเสมือนคู่แข่งของทาง GPT-4 ของ OpenAI ครับ Gemini นะครับทำหน้าที่เป็นผู้สืบทอดต่อจากโมเดลภาษาขนาดใหญ่รุ่นก่อนๆนะครับของ Google เช่น LaMDA แล้วก็ PaLM ทู ครับ ในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นคุณสมบัติและความสามารถของตัว Gemini ครับ ตัวความสามารถนะครับก็จะหนึ่งเลยนะครับก็คือสามารถสร้างข้อความได้ครับ เขียนข้อความได้หลากหลายรูปแบบ เช่น บทความ บทกวี โค้ด สคริปต์ บทเพลง อีเมล หรือจดหมายนะครับ แปลภาษาได้ครับ เช่น แปลภาษาได้หลายภาษาครับ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เหมือน Google Translate เลยครับ แล้วก็ตอบคำถามครับ ตอบคำถามได้อย่างครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ไม่เจาะจง แล้วก็แปลกใหม่ครับ สามารถสร้างเนื้อหาเชิงสร้างสรรค์ได้ครับ เช่น แต่งกลอน เขียนบทกวี แต่งเพลง เขียนบทละคร หรือว่าเขียนเรื่องสั้นครับ แล้วก็เข้าใจภาษาธรรมชาติครับ ก็คือจะสามารถเข้าใจความหมายข้อความของบริบทที่และเจตนาของผู้ใช้ได้ครับ แล้วก็สามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ครับ ก็คือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอครับ พัฒนาความสามารถอยู่ตลอดเวลาครับ ก็เหมือนตอนที่เรา feedback กลับไปครับ ก็คือกดปุ่มถูกใจเวลามันตอบกลับมาครับ นี่จะเป็นตัวอย่างที่ผมลองถามมันไปนะครับ ก็คือ Gemini คืออะไรครับ ก็จะตอบมาแบบนี้ แล้วก็จะแนบเป็นเว็บไซต์อ้างอิงมาด้วยครับ ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็น การอัปเดตและการพัฒนาล่าสุดของตัว Gemini นะครับ ก็คือจะรองรับภาษาไทยได้มากขึ้นครับ ก็คือจะเข้าใจบริบทและความหมายของภาษาไทยได้ดียิ่งขึ้นครับ แล้วก็แปลภาษาได้หลากหลายภาษาครับ ก็คือแปลได้ถูกต้องตรงประเด็นแล้วก็มีความหมายของต้นฉบับครับ แล้วก็เขียนเนื้อหาสร้างสรรค์ได้อย่างหลากหลายรูปแบบครับ เช่นกลอนบทกวี เพลงบทละครเรื่องสั้นต่างๆครับนี่เป็นตัวอย่างที่ผมลองพร้อมนะครับ ก็คือให้ลองแต่งกลอนแปดเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นตอบคำถามได้อย่างครอบคลุมครับ ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ไม่เจาะจงหรือว่าแปลกใหม่ครับ แล้วเข้าใจความต้องการของผู้ใช้ได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ตอบสนองต่อคำสั่งคำขอคำถามได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ ประมวลผลข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ทำงานได้เสร็จไว แล้วก็ประหยัดเวลายิ่งขึ้นครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นประโยชน์และข้อจำกัดของตัว Gemini นะครับ มันจะแบ่งเป็นสองส่วนครับ ก็คือส่วนแรกจะเป็นของตัวผู้ใช้ทั่วไปนะครับ ก็คือประโยชน์ของผู้ใช้ทั่วไปนะครับ ก็จะมีเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้นะครับ ก็จะช่วยในส่วนของรวดเร็วยิ่งขึ้น ประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เช่นสรุปข้อความให้เราได้ วิเคราะห์ข้อมูลเราได้ ค้นหาข้อมูลให้เราได้ จัดเอกสารได้ครับ แล้วก็เขียนอีเมลจดหมายรายงานบทความ ต่างๆได้ครับ แล้วก็ยังช่วยให้ เนื้อหาของเรามีความถูกต้องและแม่นยำนะครับ ก็จะช่วยตรวจสอบความซับซ้อนของเนื้อหาครับ ก็เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แล้วก็การละเมิดลิขสิทธิ์ครับ ในส่วนที่สองครับก็จะเป็น ตัวเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ของเราได้ครับ ก็คือจะช่วยให้เราเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็สมมุติว่าเราให้มันอธิบายเนื้อหาที่ซับซ้อนครับ เรามันก็จะอธิบายให้เราฟังได้ครับ เป็นคำศัพท์ที่เข้าใจง่าย สามารถแปลเนื้อหาจากต่างประเทศได้ครับ ปกติเราจะ search เป็นสองภาษาครับ ก็คือภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับ แต่เราก็สามารถ search เป็นภาษาอื่นได้ครับ ก็จะสามารถค้นคว้าข้อมูลได้เพิ่มเติมจาก แหล่งข้อมูลเดิมครับ แล้วก็ช่วยให้สร้างสรรค์ผลงานได้หลากหลายรูปแบบครับ โดยการใช้ Gemini นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นเป็นการแต่งเพลงวาดภาพหรือว่าออกแบบกราฟิกครับ สามนะครับ ก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลและบริการได้ครับ ก็คือช่วยให้เราเข้าถึงข้อมูลและบริการต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงภาษาครับ แล้วก็สามารถแปลภาษาได้ สื่อสารกับผู้คนจากทั่วโลกได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้นครับ สามารถเข้าถึงข้อมูลและบริการที่เป็นภาษาต่างประเทศได้ ในส่วนที่สี่นะครับ ก็จะเป็นสามารถเพิ่มประสบการณ์การใช้งานที่ดียิ่งขึ้นครับ ก็คือจะช่วยให้งานเทคโนโลยีต่างๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้น สะดวกขึ้นครับ ก็คือควบคุมอุปกรณ์ด้วยเสียง สั่งการด้วยคำพูด สร้างตัวละครเสมือนจริงนะครับ เป็น Persona ใช้โต้ตอบกับผู้ใช้ได้ครับ ก็พัฒนาแอปพลิเคชันบริการใหม่ๆ ที่ตอบสนองต่อความต้องการผู้ใช้ครับ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของข้อจำกัดนะครับ ข้อจำกัดก็คือก็คือมีความถูกต้องของข้อมูลนะครับ ก็คือ อย่าเพิ่งเชื่อก่อนนะครับว่ามันจะถูกต้องเสมอไปครับ มันอาจจะมีผิดพลาดบ้างครับ ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็ยังขาดความคิดริเริ่มนะครับ ก็คือยังไม่เทียบเท่ามนุษย์ได้ครับ ก็ยังมีข้อจำกัดในส่วนนี้อยู่ครับ ก็ด้านความปลอดภัยนะครับ ก็คือ Gemini นะครับ อาจจะสร้างเนื้อหาที่เป็นอันตราย และก็ละเมิดกฎหมายได้ครับ และผู้ใช้ควรมีจริยธรรม และก็ตระหนักถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ ในส่วนที่สี่นะครับ ก็จะเป็นความรับผิดชอบนะครับ ก็จะ Gemini นะครับ ก็เป็นเพียงเครื่องมือที่ผู้ใช้ควรรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่จะได้จากการใช้งานด้วยครับ ก็คือผู้ใช้ควรตรวจสอบเนื้อหาที่สร้างโดย Gemini ก่อนนำมาเผยแพร่ครับ แล้วก็ควรใช้เพื่อประโยชน์โดยไม่ทำร้ายผู้อื่นนะครับ และส่วนสุดท้ายจะเป็นในส่วนของต้นทุนนะครับ บางฟีเจอร์ก็อาจจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นครับ ก็อาจจะต้องดูเป็นพิเศษก่อนครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวสำหรับธุรกิจนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเหมือนกันเลยครับ ก็คือจะช่วยให้พนักงานทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ประหยัดเวลานะครับ แล้วก็ช่วยให้งานที่ออกมาถูกต้องแม่นยำ แล้วก็มีในส่วนของเนื้อหาที่เหมาะสมครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มโอกาสทางธุรกิจครับ ก็คือจะช่วยให้เข้าถึงข้อมูลลูกค้าใหม่ได้ ตลาดใหม่ได้ โดยการใช้ Gemini นะครับ ในการแปลภาษาแล้วก็สื่อสารกับลูกค้าได้จากทั่วโลกนะครับ เข้าถึงข้อมูลและการบริการที่เป็นภาษาต่างประเทศได้ครับ แล้วก็ช่วยในส่วนของการสร้างผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆครับ ก็อาจจะนำมาใช้พัฒนาไอเดียออกแบบผลิตภัณฑ์บริการ หรือว่าพัฒนาแชทบอทระบบตอบคำถามอัตโนมัติได้ครับ แล้วก็สามนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มประสิทธิภาพการบริการลูกค้านะครับ ก็จะช่วยให้การบริการลูกค้านะครับ มีความรวดเร็วแม่นยำ แล้วก็ตอบลูกค้าได้อย่างแก้ไขปัญหาได้อย่างดีเยี่ยมครับ แล้วก็แปลภาษาสื่อสารลูกค้าได้จากทั่วโลก มีความพึงพอใจของลูกค้าและนำมาพัฒนาบริการของเราได้ครับ แล้วก็ช่วยสร้างประสบการณ์ที่ดีแก่ลูกค้าได้ครับ เช่นการเสนอแนะสินค้าหรือบริการที่อาจจะตรงตามความต้องการของลูกค้าได้ครับ แล้วก็พัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ๆ ที่ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้ครับ แล้วก็จะช่วยลดต้นทุนนะครับ ก็คือช่วยให้การทำงานรวดเร็วขึ้นประหยัดเวลา แล้วก็ลดต้นทุนแรงงานครับ ช่วยให้วิเคราะห์ข้อมูลตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ลดความเสี่ยงครับ ช่วยให้ผลิตพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกสู่ตลาดได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของข้อจำกัดนะครับ ก็จะมีความถูกต้องของข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ คืออาจจะมีข้อมูลที่ผิดไม่ถูกต้องบ้าง ก็อาจจะถูกต้องประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับ ก็อาจจะต้องตรวจสอบก่อนนำมาใช้งานครับ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็คือยังขาดความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ที่เหนือกว่ามนุษย์นะครับ ก็คือยังอยู่ในระดับที่น้อยกว่ามนุษย์อยู่ดีครับ แล้วก็ความปลอดภัยนะครับ ก็คือสามารถก็คือ Gemini นะครับ จะสามารถสร้างเนื้อหาที่เป็นอันตรายนะครับละเมิดกฎหมาย แล้วก็ตัวศีลธรรม จริยธรรมได้ครับ ธุรกิจควรใช้อย่างมีจริยธรรมนะครับ แล้วก็ตระหนักถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ แล้วก็มีในส่วนของความรับผิดชอบครับ Gemini เป็นเพียงเครื่องมือนะครับ ภาคธุรกิจควรมีความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่อาจจะได้จากการใช้งานครับ ภาคธุรกิจที่ใช้ตัว Gemini นะครับ ก็คือควรใช้ให้เพื่อประโยชน์ ไม่ควรใช้เพื่อให้ผู้อื่นเสียหายครับ ความเข้ากันได้นะครับ หมายถึง Gemini นะครับ อาจจะไม่รองรับระบบอุปกรณ์หรือซอฟต์แวร์ที่ธุรกิจที่ธุรกิจกำลังใช้งานอยู่ครับ ธุรกิจควรตรวจสอบความเข้ากันได้ก่อนการใช้งานครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นการเปรียบเทียบจุดเด่นของตัว แอล แอล เอ็ม ทั้งสองตัวนะครับ ก็คือตัว Gemini แล้วก็ตัว ChatGPT ครับ จุดเด่นของตัว Gemini นะครับ ก็คือรองรับภาษาไทยครับ Gemini นะครับ จะรองรับภาษาไทย สามารถเข้าใจและแปลเขียนภาษาไทยได้อย่างถูกต้องแม่นยำกว่าตัว ChatGPT ครับ ความถูกต้องของข้อมูลนะครับ ก็ Gemini จะมีแนวโน้มที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำน่าเชื่อถือมากกว่า ChatGPT ครับ ประสิทธิภาพของตัว Gemini นะครับ มีประสิทธิภาพในการประมวลผลข้อมูลทำงานเสร็จไวแล้วก็ประหยัดเวลาครับ ความปลอดภัยก็ Gemini มีแนวโน้มที่จะสร้างเนื้อหาที่ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายและละเมิดกฎหมายศีลธรรมและจริยธรรมน้อยกว่า ChatGPT ครับ จุดเด่นนะครับก็คือของตัว ChatGPT ครับ ก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ที่เหนือกว่าครับ สามารถสร้างสรรค์เนื้อหาได้หลากหลายรูปแบบน่าสนใจแล้วก็น่าดึงดูดครับ ความคล่องแคล่วนะครับ ก็คือ ChatGPT จะมีความคล่องแคล่ว สามารถโต้ตอบผู้ใช้ได้อย่างเป็นธรรมชาติลื่นไหลนะครับ ความหลากหลายครับ ChatGPT จะรองรับภาษางานและฟีเจอร์ได้มากกว่าตัว Gemini นะครับ แล้วก็ด้านชุมชนหรือ Community นะครับ ChatGPT เนื่องจากมีการเปิดใช้งานมาได้นานกว่านะครับ ก็จะมี Community ที่ใหญ่กว่าและมีข้อมูลแหล่งข้อมูลมากกว่านะครับ มีปลั๊กอินมากกว่าครับ โดยสรุปนะครับ Gemini นะครับ เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความถูกต้องแม่นยำปลอดภัยนะครับ เช่นงานแปลภาษา งานวิเคราะห์ข้อมูล และงานเขียนรายงานครับ ส่วน ChatGPT นะครับ เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์นะครับ ความคล่องแคล่วหลากหลายนะครับ เช่น การเขียนโปรแกรมนะครับ การเขียนเนื้อหาทางการตลาด การเขียนบทกวี และการเขียนนิยายนะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของคุณสมบัติของตัว Gemini นะครับ จะพัฒนาในอนาคตนะครับ ก็คือจะรองรับภาษาได้มากขึ้นครับ Gemini จะรองรับภาษาเพิ่มเติม แล้วก็จะเข้าใจแปลเขียนภาษาได้ต่างๆ ได้อย่างถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ ความถูกต้องของข้อมูลครับ Gemini จะพัฒนาโมเดลให้มีความถูกต้องแม่นยำ น่าเชื่อถือมากขึ้น และก็จะใช้เทคนิคในการเรียนรู้จาก Machine นะครับ ในการประมวลผลภาษาธรรมชาติ แล้วก็ตัว เอ ไอ ครับ ประสิทธิภาพนะครับ ก็ Gemini นะครับจะพัฒนาโมเดลให้มีประสิทธิภาพในการประมวลผลข้อมูลทำงานได้เสร็จอย่างไว แล้วก็ประหยัดเวลามากขึ้นครับ โดยใช้เทคนิคการเรียนรู้ของเครื่องหรือว่าฮาร์ดแวร์ครับ แล้วก็ความปลอดภัยนะครับ Gemini จะพัฒนาโมเดลที่สร้างเนื้อหาที่ปลอดภัย แล้วก็ไม่เป็นอันตราย หรือว่าละเมิดกฎหมายนะครับ โดยจะใช้เทคนิคการเรียนรู้ของตัว Machine นะครับ หรือ Machine Learning ก็ใช้ประมวลผลภาษาธรรมชาติปัญญาประดิษฐ์นะครับ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะครับ Gemini จะมีแผนที่จะพัฒนาโมเดลให้มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถสร้างสรรค์เนื้อหาได้หลากหลายรูปแบบน่าสนใจ แล้วก็น่าดึงดูดมากยิ่งขึ้นครับ โดยใช้เทคนิคการเรียนรู้ของ Machine นะครับ หรือ Machine Learning นะครับ ประมวลผลภาษาธรรมชาติ แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์ครับ แล้วก็ในส่วนของความคล่องแคล่วนะครับ ก็จะ Gemini จะพัฒนาโมเดลให้มีความคล่องแคล่ว สามารถโต้ตอบกับผู้ใช้ได้อย่างเป็นธรรมชาติลื่นไหลมากยิ่งขึ้นครับ โดยใช้เทคนิคการ Machine Learning ครับ ประมวลผลทางภาษาครับ แล้วก็ความหลากหลายครับ Gemini จะพัฒนาโมเดลให้รองรับภาษางานฟีเจอร์มากยิ่งขึ้นครับ โดยใช้เทคนิคของ Machine Learning เหมือนเดิมครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ ที่ผมได้นำเสนอไปในประเด็นต่างๆ จะสรุปได้ว่านะครับ ตัว Gemini นะครับ เป็นเทคโนโลยีจาก Google AI นะครับ ที่ช่วยให้การประมวลผลด้วยรวดเร็วและใช้งานได้ง่าย และสามารถใช้งานร่วมกับแพลตฟอร์มอื่นได้ครับ โดยอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็จะมีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามานะครับ มีการปรับปรุงอินเทอร์เฟซและเพิ่มประสิทธิภาพการทำการใช้งานครับ Gemini นะครับมีประโยชน์ต่างๆ มากมายครับ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดด้านความถูกต้องของข้อมูลครับ Gemini นะครับเน้นประมวลผลและการทำงานกับระบบครับ ส่วน ChatGPT นะครับจะเน้นการตอบสนองกับบทสนทนาของผู้ใช้ครับ ในอนาคตนะครับจะมีการพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของตัว Gemini ให้ดียิ่งขึ้นครับ แล้วก็การนำเสนอ Gemini คืออะไร อัปเดตล่าสุดมีอะไรบ้างก็มีทั้งหมดเพียงเท่านี้ครับ